หลายคนนะลดไม่ลงทั้งๆที่ก็โอ้โหทำทุกอย่างเป๊ะทั้งทำ ไอ เอฟ ปรับการกิน low carb ออกกำลังกายเอ๊ะทุกอย่างมันก็ถูกหมดนี่แล้วทำอะไรผิดไปคุณมาตกม้าตายเพราะเครียดแต่ไม่รู้ตัวทุกครั้งที่เราเครียดฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะพุ่งขึ้น แล้วฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ ให้เราตื่นตัวพร้อมวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะวิ่งได้ไงอ่ะเราก็ต้องกินอาหารใช่ไหมมันก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยนะคะอยากกินอะไรก็ได้ที่แบบได้พลังงานสูงๆในเวลาอันสั้นมันจะมีอะไรไปซะได้นอกจากน้ำหวานชานมไข่มุกขนมต่างๆฟาสต์ฟู้ดต่างๆแต่ทีนี้เราทำ ไอ เอฟ สมมุติว่าเราอยู่ในช่วง fast เราไม่กินเราปล่อยให้ร่างกายไปใช้ไขมันสะสมแต่ด้านไม่รู้ตัวว่ามีความเครียดความกังวลจิตตกภาวะพะวงนู่นนี่นั่นนางฮอร์โมนคอร์ติซอลมันพุ่งไปแล้วทีนี้เกิดเราไม่รู้เรื่องเราเครียดต่อเนื่องนานๆนานๆนานๆระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็ยังคงสูงอยู่ทำไงดีอะกลไกในร่างกายมัน มันเป็นกลไกแห่งการปรับตัวถามว่าอุ้ยตายแล้วเรารอให้คอร์ติซอลมันลงเองไปเลยได้ไหม มันก็ได้ถ้าคุณลดความเครียดลงแต่ถ้าสมมุติเนี่ยกรณีที่ว่าคุณไม่ได้ลดความเครียดลงคุณกังวลต่อเนื่องโอ้อกหักรักคุดแฟนทิ้งหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่โอ้เศร้าเศร้าเศร้าเครียดเครียดเครียดต่อเนื่องยาวนานหลายชั่วโมงหรือแม้กระทั่งชั่งน้ำหนักแล้วก็กังวลโอ้ทำไมน้ำหนักฉันลงแค่ขีดเดียวทำไมน้ำหนักฉันขึ้นมาหนึ่งขีดทำไมน้ำหนักฉันไม่ลงเลยเครียดเครียดเครียดกังวลกังวลกังวลต่อเนื่องอย่างเงี้ยคุณผู้ชม สมมุติว่าเราอยู่ในช่วง fast เนี่ยสิ่งที่ คอร์ติซอลมีอิทธิฤทธิ์ก็คืออะไรรู้ไหมคะ เราไม่กินอาหารใช่ไหมคะในเมื่อกลไกของคอร์ติซอลคือต้องการให้เรากินอาหารที่มีพลังงานสูงในเวลาสั้นแต่เราไม่กินเพราะเราทำ ไอ เอฟ อยู่นางไม่รู้นี่ว่าเราทำ ไอ เอฟ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือนางมีอิทธิฤทธิ์ค่ะนางจะไปเปลี่ยนโปรตีนมาเป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะว่าทำไมเราถึงไม่ผอมลงคุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะได้ยินไม่ผิดค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตเลยนะ moment นั้นแต่พอโปรตีนถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดอินซูลินก็ออกมาทำให้ระบบเผาผลาญหยุดทำงานชั่วคราวค่ะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะกล้ามเนื้อเราก็จะสลายไปด้วยเพราะฉะนั้นเวลาทำ ไอ เอฟ ถ้าไม่อยากให้กล้ามเนื้อสลายนอกจากกินอาหารให้ครบห้าหมู่แปดอย่างกินโปรตีนให้เหมาะกับน้ำหนักตัวและกิจกรรมที่ทำแล้วคุณผู้ชมควรที่จะลดระดับความเครียดด้วยอะไรปล่อยวางเรื่องไหนควรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่ตกม้าตายกันค่ะ